เรามาต่อกันนะครับ อี พี ที่สอง ในส่วนของวิชาอนุพุทธประวัตินะประวัติของผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้านักธรรมชั้นโทครับอ่ะมาข้อหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดนี่เราผ่านมาแล้วเรามาต่อกันข้อยี่สิบสองนะครับเขาถามว่าจงระบุชื่อพระสาวกที่บวชเพราะอาศัยเหตุดังต่อไปนี้อ่าก็คือถามว่าเนี่ยบวชเพราะศรัทธาบวชเพราะจำใจหลงไหลในรูปนะชื่ออะไรบ้างท่านเหล่านั้นอ่ะศรัทธาครับพระรัฐบาลเห็นไหมจำเหตุการณ์ได้เนาะจำใจพระนันทะนี่ไม่ต้องเล่าเนาะอืมที่กำลังจะแต่งงานอ่ะอืมแล้วก็พระพุทธองค์ให้ถือบาตรมาส่งอ่ะนะหลงไหลในรูปพระวักกะลิใช่ไหมอยากดูอยากเห็นพระพุทธเจ้าทุกวี่ทุกวันเพราะว่าพระสิริโฉมงดงามผิวพรรณผ่องใสนะมาบวชก็อยากดูอยากเห็นทุกวันอย่างเงี้ยอ่ะต่อไปข้อยี่สิบสามสตรีคนแรกที่ได้อุปสมบทในพุทธศาสนาคือใครตอบเลยครับพระมหาประชาบดีโคตมีนะอันนี้ต้องต้องจำให้ได้ต้องตอบให้ได้นะครับเนี่ยเนี่ยอะไรที่เป็นแรกๆปฐมเทศนาเทศนากันแรกปฐมสาวกสาวกคนแรกปฐมสาวิกาหรือว่าปฐมเนี่ยปฐมที่เขาเรียกว่าสตรีสตรีคนแรกที่บวชเนี่ยก็คือเนี่ยต้องจำให้ได้อะไรที่เป็นแรกๆนะแล้วก็อันสุดท้ายสุดท้ายปัจฉิมโอวาทปัจฉิมสาวกอย่างเงี้ยเป็นต้นอุปสมบทด้วยวิธีใดก็รับครุธรรมแปดประการนะต่อไปข้อยี่สิบสี่ถามว่าพระสาวกที่พระพุทธองค์ทรงส่งไปประกาศพระศาสนาในครั้งแรกมีจำนวนเท่าไหร่ประกอบด้วยใครบ้างโอ้ไล่เลยนะครับไล่เลยเอาตอบเลยหกสิบอ่าหกสิบหกสิบใครบ้างอ่ะใครบ้างเอาไล่เลยนี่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 ปัญจวัคคีย์ห้าเอานับไปอ่าถ้ายสะหนึ่งเอายสะหนึ่งละเพื่อนยสะที่ปรากฏชื่อสี่อ่าแล้วก็เพื่อนที่ไม่ปรากฏอีกห้าสิบเห็นไหมก็บวกนี่นี่บวกเป็นหกสิบเนาะปัญจวัคคีย์ห้าบวกหนึ่งบวกสี่บวกอีกห้าสิบก็เป็นหกสิบพอดีหกสิบลูกนี่ตามนี้เลยต่อไปข้อยี่สิบห้าพระมหากัจจายนะเคยได้รับมอบหมายจากพระพุทธเจ้าให้ไปเผยแผ่ศาสนาแทนพระองค์เมื่อครั้งไหนได้ผลอย่างไรก็หลังจากที่ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์เนาะหรือว่าเป็นพระอรหันต์เนี่ยอุปสมบทแล้วก็พระองค์ก็ให้ไปอ่าได้ก็คือท่านน่ะทูลเชิญพระพุทธเจ้าให้ไปแสดงธรรมที่กรุงอุเชนีแต่ว่าพระองค์ก็อ่าส่งนะส่งพระมหากัจจายนะเนี่ยไปแสดงแทนนะ กรุงเชนีนะกรุงเชนีมีใครเป็นเป็นเป็นเจ้าเมืองก็คือพระเจ้าจันทปัชโชต พระเจ้าจันทปัชโชตนะก็ได้ผลยังไงก็พระเจ้าจันทปัชโชตแล้วก็ชาวเมืองชาวนครก็เริ่มใส่ศรัทธาในพุทธศาสนานะครับ โอเค ต่อไปพระอัสสชิได้แสดงธรรมแก่อุปติสสะ ปริพาชก มีใจความว่ายังไง นะอุปติสสะก็ต่อมาก็เป็นพระสารีบุตรเนาะ ใจความว่ายังไงครับธรรมเหล่าใด นะครับ อืม ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดาทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับแห่งธรรมนั้น พระศาสดาตรัสสอนอย่างนี้ อืม ก็คือ เกิดตรงไหนก็ไปดับตรงนั้นน่ะประมาณนี้นะครับ ต่อไปอุบาสกผู้ประกาศตนถึงรัตนะสองอืมรัตนะสองมีพุทธพระพุทธกับพระธรรมเนาะ รัตนะสามก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่คนแรกอีกแล้ว เป็นคนแรกคือใครนะรัตนะสองครับก็คือท่านตปุสะแล้วก็พระลิกะ รัตนะสามก็คือบิดาของยสะ โอเคเนาะจำเหตุการณ์ได้เนาะ ต่อไป ข้อยี่สิบแปดการที่พระเจ้าพิมพิสารเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเหตุให้พระองค์ได้รับอนุตตริยะอะไรบ้าง อนุตตริยะ อืม อะไรบ้างอ่ะก็โอเคสามอย่างหนึ่งถ้าได้เฝ้าก็ทัศนาไปว่าเห็นเนาะทัศนาไปว่าเฝ้าไปว่าเห็น สดับฟัง ก็สวนาอ่าสวนาคือฟังได้ธรรมจักสุก็คือลาภาอ่าลาภอืม โอเคนะได้เฝ้าได้สดับฟังแล้วก็ได้ธรรมจักสุ ได้เห็นได้ฟัง แล้วก็ดวงตาเห็นธรรม ทัศนานุตตริยะสวนานุตตริยะลาภานุตตริยะโอเคครับ ต่อไปพระเจ้าพิมพิสารทรงถวายพระอุทยานเวฬุวัน แด่ภิกษุสงฆ์มีพระเจ้าเป็นประธานทรงพิจารณาอย่างไร ทรงทรงพิจารณาอย่างไรเห็นอย่างไรแล้วก็ทรงถวายด้วยวิธีการใดโอเค ก็ เราต้องนึกถึงสภาพในสมัยพุทธกาลเนาะ แน่นอนว่าเวฬุวันว่าอุทยานเวฬุวันเนี่ยเป็นสถานที่ที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจาก บ้านนักเท่าไหร่นะ ก็คือมันเงียบสงบสงัดนะบริบูรณ์ด้วยทางไปทางมา คือควรนะ กลางวันคนก็ไม่เกินกลเท่าไหร่กลางคืนก็เงียบดี นะปราศจากลม นะก็คือลมไม่แรงไม่พายุมีต้นไผ่เนาะ สมควรแก่การประกอบกิจของผู้ต้องการความสงบสงัด ควรเป็นที่หลีกเล้นนะอยู่ตามสนวิสัย นะควรเป็นที่เสด็จอยู่ของพระบรมศาสดาเนี่ยพระองค์พิจารณาแบบนี้แล้วก็เลย ถวายทำยังไงอ่ะถวายที่เนาะก็คงยกถวายไม่ได้ก็ต้อง ทรงจับพระเต้าทองเต็มด้วยน้ำแล้วก็หลั่งลงถวายพระอุทยานนั้น มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานในการรับเห็นไหม ก็โอ้สุดยอดถ้าทุกวันนี้ก็ถ้าจะถวายที่สร้างวัดก็พิจารณาแบบนี้นะเป็นหลักพิจารณาได้เลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดอยู่ใกล้ชุมชนเกินไปนะ เป็นที่ไม่สงบสงัดก็ไม่เหมาะไม่เหมาะที่จะทำที่ถวายเป็นวัดเนาะ ต่อไปข้อสามสิบข้อธรรมว่าโลกคือหมู่สัตว์อัญชรานำเข้าไปใกล้ไม่ยังยืนเรียกว่าอะไรเรียกว่าทำอะไรแสดงแก่ใครนี่คำถามตรงนี้ ก็แน่นอนว่าตอบว่าธรรมุเทศนะพระรัฐบาลแสดงถวายแก่พระเจ้าโกรัมพยะ นะหรือว่าโกรัพยะพระเจ้าโกรัพยะนะครับธรรมุเทศเนาะ ข้อต่อไปครับข้อสามสิบเอ็ด ถามต่อเลยว่าธรรมุเทศมีอะไรบ้างใครแสดงแก่ใครอ่า มีอะไรบ้างครับ ธรรมุเทศสี่ข้อนะ โลกคือหมู่สัตว์นี่ต้องจำนะท่องจำอัญชรานำเข้าไปใกล้ไม่ยั่งยืน เห็นไหม ไม่ยั่งยืนสองโลกคือหมู่สัตว์ไม่มีผู้ป้องกันไม่เป็นใหญ่จำเพาะตน นะ สามไม่มีอะไรเป็นของของตน จำต้องละสิ่งทั้งปวงไปสี่พร่องอยู่เป็นนิจนะโลกคือหมู่สัตว์พร่องอยู่เป็นนิจไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหา นี่คือธรรมุเทศ ใครแสดงแก่ใครก็พระรัฐบาลแสดงแก่พระเจ้าโกรพยะ นะพระเจ้าโกรพยะ ข้อต่อไปข้อสามสิบเอ็ด คนเหล่านี้ทั้งหมดยังไม่ทันถึงร้อยปีก็จักไม่เหลือ จักล่วงไปหมดดูการเล่นไม่มีประโยชน์อะไร ควรขวนขวายหาทำเครื่องพ้นดีกว่าอืม นี้เป็นคำพูดของใครพูดกับใครอืมเป็นคำพูดของ อุปติสสะมานพพูดกับโกริตะมานพ อ่าก็คือพระสารีบุตรกับพระมหาโมคคัลลานะสมัยเป็นมานพเนาะ อืม ต่อไปคำถามว่าข้าพเจ้าจะพิจารณาเห็นโลกอย่างไรมัจจุราชจึงจักไม่แลเห็นอ่า คำถามใครเป็นผู้ถาม พระศาสดาแสดงไว้อย่างไรคือพยากรณ์ไว้ยังไง ตอบนะตอบ อันนี้ต้องจำนะพระโมคคัลลาชเป็นผู้ทูลถาม พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่ายังไงทรงตอบว่ายังไง พระองค์ทรงตอบว่าท่านจงเป็นคนมีสตินะ พิจารณาเห็นโลกโดยความเป็นจริงนะก็คือเป็นของว่างเปล่า ถอนความเห็นว่า ตัวของเราเสียทุกเมื่อเถิดนะมันไม่ใช่ตัวตนของเราไง ท่านจะข้ามล่วงมัจจุราชเสียได้ด้วยอุบาย นะอย่างนี้ นะก็คือ ท่านจงมีเป็นคนมีสติพิจารณาเห็นโลกโดยความเป็นของว่างเปล่า นะ ถอนความเป็นตัวตนนะนะครับนี่คือ พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์แก่พระโมคคัลลาช ข้อต่อไปครับสามสิบสี่อุปติสสะมานพอุปติสสะปริพาชกเลื่อมใสในพุทธศาสนาเพราะฟังธรรมจากใครโอ้โหนี่ต้องตอบได้นะ อุปติสสะก็คือพระสารีบุตรเนาะฟังธรรมจากใครอ่ะมีความว่าไง ก็นี่ อาจารย์ของท่านเองก็คือฟังธรรมจากพระอัสสชิ ใจความก็คือ พระศาสดาทรงแสดงความเกิดแห่งธรรมทั้งหลายสำคัญเลยนี่ความเกิดธรรมทั้งหลาย แล้วก็เพราะเป็นไปแห่งเหตุเพราะเป็นไปแห่งเหตุและดับแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้น เพราะดับแห่งเหตุอ่าความหมายก็คือว่า ธรรมเราได้เกิดแต่เหตุนะ แล้วก็ดับ แล้วก็ ความดับแห่งธรรมเหล่านั้น ก็คือ เหตุเกิดเหตุตรงไหนก็ดับเหตุตรงนั้นอืมอย่างเงี้ย แต่นี่เป็นภาษาธรรมเนาะเป็นภาษาที่พระเจ้าตรัสก็ท่องจำแต่ว่าหลักๆก็คือเราต้องจำใจความสำคัญได้ว่า ธรรมเราได้เกิดแต่เหตุพระพระองค์ทรงตรัสบอกแห่งบอกเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและดับนะ และความดับแห่งธรรมนั้นด้วยอย่างนี้ เหมือนเทียน เทียนมันเกิดไฟขึ้นมาจะดับแสงเทียนก็ต้องดับที่เหตุก็คือที่แสงเทียนแสงไฟอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปครับข้อที่สามสิบห้าการบวชของพระมหากัจจายนะมีความเป็นมาอย่างไร พระมหากัจจายนะนะท่านได้รับมอบหมายจากพระเจ้าจันทปัชโชตให้ไปทูลเชิญพระพุทธเจ้าให้เสด็จมาเยือนเมืองก็คือให้เสด็จมาที่กรุงเชนี นะ เพื่อจะได้โปรดกรุงเชนีหน่อยแต่ว่าพอท่านไปแล้วท่านก็ได้ฟังธรรม อ่าเนี่ยพระมหากัจจายนะเนี่ยฟังธรรมฟังธรรมเสร็จเกิดความสงสัยเลยขอบวชเลยขอบวช อ่าพอบวชแล้วนะพอบวชแล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์นะครับ อืม พอเป็นพระอรหันต์เนี่ยก็ นึกขึ้นได้ว่าเอ้าเรามาเนี่ยพระเจ้าจันทประโชติเนี่ยให้เรามาทูลเชิญพระพุทธเจ้าให้ไปเยือนเมืองให้ไปเสด็จไปเมืองอุเชนี แต่พระองค์ พอพอนิมนต์พระองค์แล้วพระองค์ก็บอกให้พระมหากัจจายนะเนี่ยไปไปแทนนะไปแทน ก็พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปเองนะ ต่อไปอาจารย์ผู้ผูกปัญหาให้ศิษย์สิบหกคนนี้ ไปทูลถามพระพุทธเจ้าชื่ออะไรชื่ออะไรเนาะ และอาจารย์ลูกศิษย์ ฟังพุทธพยากรณ์แล้วได้บรรลุอะไร คนที่ผูกปัญหาไปชื่อว่าพราหมณ์ภาวรีพราหมณ์ภาวรี ลูกศิษย์สิบหกคนเนี่ยสิบหกคน ไปถามนะพระองค์ทรงวิสัชนาครบทั้งสิบหก มานพสิบห้าคนเว้นปิงคียะนะปิงคียะบรรลุเป็นพระอรหันต์ ปิงคียะนะปิงคียะเป็นคนถามคนสุดท้ายนะ ตอนฟังพระพุทธเจ้าวิสัชนาเนี่ยโอ้ยจิตฟุ้งซ่านคิดถึงอาจารย์ คิดถึงว่ายังไงครับโอ้เสียดายที่ลุงไม่ได้มาฟังเนาะ เป็นธรรมเทศนาที่แจ่มแจ้งมากเนี่ยเนี่ยทั้งสิบหกถามทั้งสิบหกคนนี่ถาม พระองค์ตอบโอ้ยแจ่มแจ้งปิงคียะ นึกถึงลุงเสียดายที่ลุงไม่ได้มาคืออาจารย์ภาวลีเนี่ยไม่มานะ ปิงคียะก็เลยบรรลุแค่โสดาบันนะส่วนหลังจากหลังจากทั้งสิบหกคนบวชแล้วกลับไปแจ้งคำตอบแก่อาจารย์ภาวลีพราหมณ์ภาวลีก็บรรลุเป็นอนาคามีหมดเด้ส่วนปิงคียะท่านปิงคียะท่านพระปิงคียะเนี่ยภายหลังก็ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็บรรลุเป็นพระอรหันต์นะสรุปก็เป็นพระอรหันต์ทั้งลูกสี่สิบหกคนเป็นพระอรหันต์ส่วนท่านพราหมณ์ภาวลีเป็นพระอนาคามีนะโอเคเนาะเอ้าก็ประมาณนี้ครับใน อี พี ที่สองของวิชาอนุพุทธประวัตินะครับนักธรรมชั้นโทเนี่ยก็แนวข้อสอบหรือว่าเก็งข้อสอบก็มีประมาณนี้นะครับก็ติดตามทั้งสอง อี พี ได้นะครับในก็ไล่ดูนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วมาต่อกันในครั้งหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับติดตามด้วยนะขอบคุณครับ